Smart เป็นโปรแกรมบริหารจัดการคลังสินค้าเพื่อใช้ในการตรวจสอบจำนวนสินค้าคงเหลือและติดตามความเคลื่อนไหวของสินค้าได้ สามารถบันทึกรับเข้า จ่ายออก และตรวจนับสต็อกสินค้า โปรแกรม Smart มีด้วยกัน สอง เวอร์ชันคือ SMART-S และ SMART-M พัฒนาและจัดจำหน่ายโดยบริษัท เทคนิคอลซอฟท์ จำกัด SMART-S เป็นโปรแกรมที่เหมาะสำหรับควบคุมสต็อกสินค้าที่มีคลังเดียว อาจหลายประเภทสินค้า หลากหลายหมวดหมู่ โดยมีคุณสมบัติสำคัญดังนี้ บันทึกรับเข้าสินค้า บันทึกเบิกสินค้า รองรับระบบบาร์โค้ดหรือ คิว อาร์ Code สามารถดูรายงานสต็อกสินค้าคงเหลือ รายงานความเคลื่อนไหวสินค้า นอกจากนี้ SMART-S ยังมีคุณสมบัติอื่นๆ เช่น ระบบอนุมัติเอกสาร ระบบค้นหาคีย์เวิร์ด ระบบแสดงสถานะตามสีตัวอักษร และการแนบรูปสินค้า สามารถส่งออกข้อมูลไปยังไฟล์ พี ดี เอฟ Excel Word Text File เป็นต้น SMART-M เป็นโปรแกรมที่เหมาะสำหรับควบคุมสต็อกสินค้าที่มีหลายสาขา หลายคลัง หรือหลายสถานที่เก็บ เวอร์ชันนี้จะทำงานได้ทุกอย่างเหมือนเวอร์ชัน SMART-S เพิ่มมาในเรื่องของการโอนย้ายสินค้าระหว่างคลัง และสามารถตรวจสอบยอดสินค้าคงเหลือของแต่ละคลังได้ วิธีคีย์เข้าข้อมูลสินค้ามี สอง วิธีคือ ผู้ใช้งานคีย์เอง และใช้อุปกรณ์ช่วยในการคีย์ข้อมูล โดยใช้เครื่องสแกนบาร์โค้ดหรือ คิว อาร์ Code ในการสแกนสินค้า สามารถใช้อุปกรณ์ช่วยได้ทุกเมนู เช่น รับเข้า เบิกออก ตรวจนับสต็อก เป็นต้น การคีย์รับโดยคีย์เอง เมื่อได้รับสินค้าให้ทำการคีย์รับเข้าสินค้า สามารถทำการกำหนดข้อมูล วัตถุประสงค์ ผู้ตรวจรับ แผนก โครงการ เลขที่ใบกำกับภาษี วันที่ใบกำกับภาษี ผู้จำหน่าย Subject และค้นหาสินค้าที่ต้องการรับเข้า เลือกสินค้า ระบุจำนวน ต้นทุนต่อหน่วย เมื่อทำการบันทึก ระบบจะทำการเพิ่มสต็อกให้อัตโนมัติ นอกจากนี้ยังสามารถเปิดใช้ระบบอนุมัติหรือไม่ใช้ก็ได้ สามารถแนบไฟล์ได้ไม่จำกัด กำหนดรายละเอียดการชำระ เลขที่อ้างอิงต่างๆ และยังพิมพ์ฟอร์มใบตรวจรับสินค้าได้ กรณีควบคุมต้นทุนสินค้าสามารถกำหนดวิธีการคำนวณได้สองแบบ คือ หนึ่ง Average และ สอง ไฟโฟ มาดูการทำงานแบบใช้อุปกรณ์ช่วยในการคีย์ข้อมูลกันนะคะ สามารถสแกนสินค้าทุกชิ้นได้ หรือระบุจำนวนแล้วสแกนได้ รองรับระบบบาร์โค้ดหรือ คิว อาร์ Code รองรับอุปกรณ์สแกนบาร์โค้ดทุกรุ่น ประโยชน์ของการใช้เครื่องสแกนบาร์โค้ดมีดังนี้ หนึ่ง เกิดความสะดวกรวดเร็วในการทำงานมากขึ้น สอง ลดปัญหาความผิดพลาดในการทำงาน สาม สามารถลดปริมาณการทำงานของคนลงได้ สี่ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับธุรกิจ เมื่อพนักงานต้องการเบิกสินค้า ต้องทำการบันทึกเบิกสินค้า เพื่อให้ระบบทราบว่าใครเบิกสินค้าไปใช้ หลักการทำงานจะเหมือนบันทึกรับเข้าสินค้า ผู้ใช้สามารถคีย์เองหรือใช้อุปกรณ์ช่วยในการคีย์ก็ได้ สามารถกำหนดข้อมูลต่างๆ ได้ดังนี้ วัตถุประสงค์ ผู้เบิก แผนก โครงการ เลขอ้างอิง เลขที่ใบกำกับ Subject และรายละเอียดสินค้าที่ต้องการเบิก เป็นต้น ระบบจะทำการลดสต็อกให้อัตโนมัติ สามารถตรวจสอบรายงานสรุปการเบิกใช้ รายงานเบิกใช้ตามแผนก ตามโครงการ และตามวัตถุประสงค์ในการเบิกใช้ได้ เมื่อต้องการตรวจนับสต็อก สามารถทำการบันทึกผลการตรวจนับได้ ระบบจะแสดงจำนวนขาดเกินให้อัตโนมัติ ระบบจะปรับยอดสต็อกให้เมื่อผ่านการอนุมัติแล้วเท่านั้น สามารถพิมพ์รายงานผลการตรวจนับย้อนหลังได้ สามารถเรียกดูรายงานระบบสินค้าคงคลังได้หลากหลายรูปแบบ ตัวอย่างเช่น รายงานสต็อกสินค้าคงเหลือ รายงานความเคลื่อนไหวสินค้า รายงานการเบิก รายงานการรับ รายงานการโอนย้ายสินค้า รายงานการตรวจนับสต็อก และอื่น ๆ เป็นต้น และยังสามารถส่งออกข้อมูลไปยังไฟล์ พี ดี เอฟ Excel Word Text File ได้ กรณีใช้เวอร์ชันที่ควบคุมหลายคลัง เมื่อต้องการส่งสินค้าไปยังคลังสาขา ให้ทำการบันทึกโอนย้ายสินค้าระหว่างคลัง ผู้ใช้สามารถคีย์เองหรือใช้อุปกรณ์ช่วยในการคีย์ก็ได้ สามารถกำหนดข้อมูลต่างๆ ได้ดังนี้ คลังปลายทาง ผู้ตรวจนับ โครงการ วันที่ส่ง เลขที่อ้างอิง และรายละเอียดสินค้าที่โอน เป็นต้น ระบบจะทำการลดสต็อกให้อัตโนมัติ เมื่อสินค้าไปถึงคลังปลายทาง สามารถบันทึกรับโอนสินค้าได้ สามารถตรวจสอบรายงานสรุปการโอนสินค้า รายงานค้างรับจากการโอนได้ หากท่านสนใจสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์บริษัทหรือสแกนเข้าเว็บไซต์ได้ ติดต่อสอบถามเราได้ที่เบอร์โทรหรือ ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด หก แปด ห้า แปด สอง สามารถสแกนเพิ่มเพื่อนบนมือถือหรือติดต่อฝ่ายขายบริษัทเทคนิคอนซอฟท์จำกัด เบอร์โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม หก หก สี่ สอง สอง ถึง สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง ถึง สอง ขอขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจและมอบโอกาสให้ทางบริษัทได้นำเสนอสินค้าและบริการต่างๆ หากมีข้อสงสัยประการใด สามารถสอบถามพนักงานขายได้นะคะ